สวัสดีค่ะ ร้านส้มนะคะ วันนี้เป็น บอดี้สูทไต้หวันมือสองนะคะ เป็นงานบอดี้สูทเต็มตัวไต้หวันนะคะ ตัวนี้ใส่เป็นสองชิ้นเอ่อตัวนี้เป็นไซส์เอ่อวิดีโอนี้เป็นไซส์ L นะคะ เริ่มจากตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีม่วงลายดอกอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ไม่มีหน้าอกนะคะ ไม่มีหน้าอก จะเป็นซิป เป็นซิปรูดด้านหน้านะคะ มีตะขอด้านในแบบนี้ ไซส์ L สามร้อยห้าสิบ เป็นงานเต็มตัวเปิดเป้าได้นะคะ มีเป้านะคะ ลายจนถึงลูกไม้ตรงนี้ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้นะ ม่วงนี้ใครสนใจแคปไปเลยนะคะ ไซส์ L ไซส์เอิมเป็นประมาณไซส์ L L ยี่สิบแปด ประมาณถึงประมาณ สามสิบเอ็ดครึ่ง สามสิบสอง ใส่ได้นะคะ สะโพกสัก สามสิบหก เอ่อ สามสิบเจ็ด สะโพก สามสิบเจ็ด ได้ถึง สี่สิบ นะคะลูกค้า สะโพก สามสิบเจ็ด ได้ถึง สี่สิบ ตัวต่อไป เป็นสีเนื้อ เป็นสีเนื้อนะคะ เป็นสีเนื้อแบบนี้ ตัวนี้จะมีหน้าอกนะ ตัวนี้มีหน้าอก อกเป็นไม่มีโครงนะคะ เป็นผ้าแบบนี้ ไม่เป็นลูกไม้ ไม่มีฟองน้ำ เป็นไซส์ L เหมือนกัน เป็นซิป เป็นซิปด้านหน้า แล้วก็มีตะขอด้านในนะคะ ก็เปิดปิดได้ อ่า เป้ามีช่องนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ L นะคะ ลูกค้า มีหน้าอก อ่า มี มีเต้า มีเต้านมไม่มีโครงนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อ ไม่มีฟองน้ำ มีวาล์วเป้านะคะ ด้านหลัง เอว สาม อ่า ยี่แปดถึงสามสอง ใส่ได้ สะโพกไม่เกินสี่ ไม่เกินสี่สิบนะคะ สามสิบเก้า สี่สิบ ใส่ได้ แล้วก็ด้านในจะเป็นตะขอ แล้วก็มีซิปรูดนะคะ ตัวนี้สามร้อยแปดสิบบาท ราคารวมจัดส่งแฟลชให้นะคะ ไซส์ L มีตัวใดบ้าง นำเสนอนะ มีสีเทา เออเป็นสีคล้ายๆสีเทาออกคลามๆนะคะ สีเทาคลามๆ เออ ตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาท L สิบเจ็ด L สิบเจ็ด ผ่าหน้านะคะ สามร้อยห้าสิบบาท ด้านหลังเป็นแบบนี้ สภาพสวยค่ะ งาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีกสีหนึ่งเป็นสีดำนะ แคปหน้าจอไปได้เลย สีดำก็เป็นซิปหน้าเหมือนกัน เป็นซิปหน้าเหมือนกันนะคะลูกค้า อย่างนี้ L สิบหก ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ สามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาท สีม่วงซิปหน้า สีม่วงซิปหน้า สามร้อยห้าสิบบาท สภาพใหม่มากค่ะ สภาพสวย ค่อนข้างจะใหม่นะ สีม่วง สามร้อยห้าสิบบาทนะ ด้านหลังจะเป็นซีทูนิดนึง ตรงก้น สามร้อยห้าสิบบาท สีม่วงนะ แคปหน้าจอไปได้เลย L สิบแปด L สิบแปด สีม่วงเม็ดมะปิง L สิบ L สิบ เป็นซิปหน้าเหมือนกันนะคะ เป็นซิปผ่าหน้านะ ผ่าด้านหน้า ด้านหลัง สามร้อยห้าสิบบาท สีเลือดหมูนะคะ สีเลือดหมูเป็นออกออกม่วงๆหน่อยๆ แดงเลือดหมู ตัวนี้จะเป็นตะขอนะคะ ปรับระดับได้ถึงสี่ระดับ L เบอร์ห้า ตัวนี้สามร้อยแปดสิบบาท สภาพค่อนข้างจะใหม่ L ห้า สามร้อยแปดสิบบาท สามร้อยแปดสิบนะคะ สีชมพู ชมพูพิงค์หวานแหววใหม่มาก สามร้อยแปดสิบ บาท ตัวนี้เป็นตะขอหน้าหมดเลย ไซส์ L L สี่ สามร้อยแปดสิบ บาท สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ L สี่ ไซส์ L สาม มีหน้าอกนะคะ มีฟองน้ำนิดนึง สามารถถอดฟองด้านในออกก็ได้ L สาม สามร้อยแปดสิบ บาท ตัวนี้มีเป็นเป็นขอบถักเย็บขึ้นมาอย่างนี้ด้วยนะคะ ยกบริเวณก้นและแก้มก้นด้วย สามร้อยแปดสิบ บาท เป็นซิปผ่าหน้า อ่า เป็นซิปผ่าหน้านะคะ ตัวนี้ L สิบเอ็ด ตัวนี้เป็นแบบสวมนะคะ ตัวนี้ตรงนี้จะรัดมาเพื่อให้อกเราชิดกัน ตัวนี้ไม่มีหน้าอก เป็นผ้าค่อนข้างจะหนาและกระชับดีมากเลย ด้านหน้าเป็นปักลูกไม้ทางด้านค่ะ เป็นงานปักนะคะ ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ สามร้อยห้าสิบ บาท L สิบเอ็ด สามร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้จะ L หนึ่ง สีม่วง L หนึ่ง สีม่วง สามร้อยห้าสิบ บาท เป็นตะขอปรับได้สามระดับนะคะ ด้านสายเป็นแบบนี้ สามร้อยห้าสิบ บาท ไซส์ L ทั้งหมดนะคะ ใครสนใจก็ทักมานะ ชอบตัวไหนทักมาได้เลย นี่อ่ะ อีกตัวเมื่อกี้ที่ให้ดูที่ใส่ไปนะ หรือจะเอาตัวที่แม่ค้าใส่ก็ได้ ตัวนี้ สามร้อยแปดสิบ บาท สามร้อยห้าสิบ บาท